มันต้องอย่างนี้บ่มันต้องเรียงอย่างนี้บ่
สวัสดีครับได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะฮะเดี๋ยว จะพามาดูโฉมใหม่
เอายก
โฉมใหม่ของใครหลายๆคนนะครับ แทนอะไรวะเครื่องสูบน้ำหรือเปล่า เบิกใหม่นะครับ
เสือ
TF 120นะครับ
ใช่
NL PR 2
ลุงมิ่ง โอ้อะไรก็ตัวหลงไว้ตู้หรือเปล่า ไม่หรอ ตั้งคืนเดลฟ้าอย่าพนอนตั้งคืน
เงาเลื่อมตา เสียบตาวิบวับเลยนะครับ คลิปวิดีโอชุดนี้อาจจะยาวๆหน่อยนะครับเดี๋ยว ให้เพื่อนๆหลายๆคนที่ ยังไม่เห็นนะครับ
โอ้อะไรกรองกันเจ๊
แล้วก็โพสต์ลงต้อนรับสมาชิกใหม่
ตัดเอา ใช่
นี่ครับเจ้าของเขา น่าจะบานๆแล้วนะฮะ หลังจากที่ใช้ตังไปหลายบาทนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยูทูบเบอร์นะฮะ
เอานี้เดี๋ยวเอานี้ <laughs> ยิ้มแข็งเลย เอานี้ทอนเอานี้
งานอินเดียนะฮะโอ้ไม่ใช่งานอินโดนะครับ
อะไร เบี้ย คนละแบบ
นี่
คนละแบบบ่
งานอินโด
โฟมข้างในลืมเอา
ปลายท่อจะเป็นจะเงาะจะเงาะหน่อยนะฮะ
โฟมนะ คือต้องเอาออก
ลูกถ่วงตันนะครับงานอินโดนะครับ
ออก ว่าไปนี่ดิเอาไปยังไงนี่ เอาขึ้นไปใส่ไปยังไง
พอได้ของมาก็เถียงกันแล้วนะฮะว่ารุ่นไหนรุ่นไหน
ว่ากล้องมึงได้ใส่ กล้องนี้เป็นยังกล้องนี้คือถวยนี่เว้ย เป็นเหลี่ยมตัวนี้
เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะครับ สำหรับราคาก็ หมดไป 45,500 นะครับ นี่เครื่องนี้ 45,500 นะครับ TF 120 เดียวนะครับ NL
โอ้ยมีแต่ยูทูบเบอร์
ใครอยากฟังเสียงฝากติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
ใครอยากฟังเสียงใครอยากฟังเสียงกดหนึ่งนะครับ